รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE MISSION ภารกิจต่อยอดสู่วิถีชีวิตอนาคตครับ คุณผู้ชมครับ เทคโนโลยีหลอดไฟแบบ แอล อี ดี เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาแทนการใช้หลอดไฟทั่วไปในอนาคตครับ นอกจากจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้ว หลอดไฟชนิดนี้ยังให้แสงสว่างที่สบายตา ปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วยล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของโครงการกฟน.มอบหลอด แอล อี ดี ให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสมศักดิ์ตริยานุรักษ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง เป็นประธานในพิธีมอบ และติดตั้งหลอดไฟแสงสว่างชนิด แอล อี ดี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ดวง มูลค่ารวมมากกว่า ห้าแสน บาท ให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย โดยมีหม่อมราชวงศ์จิยากรเสสเวช กรรมการอำนวยการและผู้บริหารโครงการพิเศษ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยเป็นผู้รับมอบ ณ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ถนนอังรีดูนังครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับหม่อมราชวงศ์จิยากรเสสเวช กรรมการอำนวยการและผู้บริหารโครงการพิเศษ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามนะครับว่าการที่การไฟฟ้านครหลวงได้ มอบของบริจาคเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ในครั้งนี้นะครับ ทางมูลนิธิได้เอามาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ค่ะเรียนก็ต้องเรียนว่ามูลนิธิสงเคราะห์เด็กเนี่ยนะคะ เราเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่นะคะ มูลนิธินี้ก็ได้รับเงินบริจาคเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้นั้นหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นหลอดรุ่นใหม่ทันสมัยนะคะ ก็สามารถที่จะให้เรียกว่าเด็กเนี่ยได้รับประโยชน์ในเรื่องของความสว่างไสว เด็กก็จะได้รื่นเริงเบิกบานนะคะ บรรยากาศก็จะดีขึ้น
ครับ
นอกจากนั้นแล้วตัวผู้บริหารเองเราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของค่าไฟฟ้าลงด้วยค่ะ
ครับผม อยากให้ท่านช่วยฝากอะไรถึงการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ในเรื่องของการที่ได้มามอบของบริจาคเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ การที่ได้รับหลอดไฟ แอล อี ดี ในครั้งนี้นะคะ เรียนก็ขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงที่ได้มองเห็นว่าหน่วยงานของเราคือมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ซึ่งมีองค์สมเด็จพระเทพเป็นองค์ประธานนี้ เราได้ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าให้ ให้ไปมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆคนก็กลับมาดีมากขึ้นดังนั้นการที่การไฟฟ้าได้คิดถึงหน่วยงานที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมครั้งนี้นะคะเดนคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีใจด้วยที่ที่ยังคิดถึงเอ่อเรียกว่าเยาวชนของเราเล็กๆที่เกิดมาแล้วเขาก็เรียกว่าด้อยด้อยโอกาสขาดคุณพ่อคุณแม่ที่จะดูแลเรามาดูแลแทนนะคะดังนั้นก็อยากฝากว่าเพื่อสังคมนะคะอยากให้การไฟฟ้านครหลวงยังคงดำเนินงานในเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับสังคมอย่างนี้ตลอดไปนะคะอย่าได้หยุดยั้งเลยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณหม่อมราชวงศ์จิยากรเสสเวชกรรมการอำนวยการและผู้บริหารโครงการพิเศษมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับขอบคุณท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดึกแล้ว ทำไมเราต้องมาที่นี่ เขาบอกผมว่าเพราะเมืองนี้ไม่เคยหลับ สามเมืองที่พื้นที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะใช้ไฟเกือบหนึ่งในสามของทั้งประเทศ เมืองที่ชีวิตหนึ่งวันเหมือนมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมืองที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า แต่คนทั้งโลกต่างพากันมากินอาหารข้างถนน เมืองที่อินเทอร์เน็ตคือโลกอีกใบของพวกเขา เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก และเป็นเมืองที่จะก้าวเป็นศูนย์กลางของอาเซียน คงจริงอย่างเขาว่า ถ้าเมืองไม่เคยหลับ แล้วเราจะหลับได้ยังไง
การไฟฟ้านครหลวง รู้จักและมองเห็นศักยภาพของสามเมืองนี้ดี เราจึงเตรียมความพร้อมและวางรากฐานเพื่อก้าวสู่ความเป็นมหานครของอาเซียนในอนาคต ห้าสิบห้า ปี การไฟฟ้านครหลวง
และในช่วงนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่การไฟฟ้านครหลวงได้จัดขึ้นนั่นก็คือกิจกรรมรวมพลคน CSR ทำดีถวายในหลวงครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่พี่ๆจิตอาสากฟน.ได้มาร่วมกันทำอุปกรณ์การเรียนการสอนเพื่อมอบให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับและกิจกรรมภายในงานจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันดีกว่าครับ และกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมเพื่อพบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นของพนักงานจิตอาสากฟน.ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนจัดกิจกรรมด้านสังคมในปีต่อๆไปและสืบเนื่องด้วยเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเดือนพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพนักงานจิตอาสาจึงร่วมนำวัสดุเหลือใช้ในสำนักงานมาประดิษฐ์อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนเพื่อบริจาคให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านครับ
เอ่ออยากจะ บอกก็คือว่าขอบคุณทุกคนนะฮะที่เป็นพนักงานจิตอาสานะฮะที่มาร่วมกันทำกิจกรรมนะฮะเพื่อสังคมนะฮะ แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ ต่อสังคมโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราทำเพื่อเด็กนะฮะทำเพื่อเด็กๆใน มูลนิธิ สงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนะฮะซึ่งซึ่งก็จะเป็น บุคลากรนะฮะที่จะมีคุณภาพในอนาคตของประเทศ
และนี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่พี่ๆจิตอาสาการไฟฟ้านครหลวงได้ทำดีเพื่อถวายในหลวงครับซึ่งการทำดีแบบนี้ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับการประหยัดพลังงานเริ่มต้นได้ที่บ้านของคุณนะครับและอย่าลืมกลับมาพบกับรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE MISSION ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ในสัปดาห์หน้ารายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE MISSION จะพาคุณผู้ชมไปดูงานบริการของทางการไฟฟ้านครหลวงไม่ว่าจะเป็นการบริการ Drive Thru ที่ช่วยประหยัดเวลาในการจ่ายค่าใช้ไฟฟ้าและการบริการศูนย์ Call Center ที่ไขข้อสงสัยต่างๆในเรื่องการใช้ไฟฟ้าและงานบริการต่างๆครับ การไฟฟ้านครหลวงพร้อมให้บริการล้างเครื่องปรับอากาศให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าที่พักอาศัยในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการในราคาประหยัดเพียงเครื่องละสามร้อยบาทเตรียมพร้อมรับมือฤดูร้อนโดยทีมงานมืออาชีพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องปรับอากาศลดสาเหตุของการกินไฟและช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าโดยผู้ใช้ไฟฟ้าที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัครใช้บริการได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า MEA Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะครบจำนวนนะครับ